มีอะไร
ฉันจะมาพูดเรื่องคุณมนูนค่ะ
เรื่องนี้มันยังไม่จบอีกเหรอ
ฉันแค่อยากจะมาบอกคุณว่าคุณมนูนเขายังมีลูกที่เล็กมาก แล้วตอนนี้ เขาก็กลายเป็นคนพิการ ก็เพราะคุณ คุณอย่าคิดจะทำอะไรเขาอีกเลยนะคะ พอแค่นี้เถอะ ตัวเขาเองเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิด เขาก็แค่ทำตามหน้าที่
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมหืม
คุณเป็นคนมีเงิน มีอำนาจมาก เขาสู้อะไรคุณไม่ได้หรอกค่ะ ตัวคุณเองก็มีลูกสาว ลองนึกถึงลูกคุณบ้างไหมคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นอะไรขึ้นมา รัศมีจันทรา แกจะรู้สึกยังไง
นี่ครูแช่งผมเหรอฮะ
คุณศิวะ ถ้าคุณยังมีหัวใจของความเป็นมนุษย์อยู่บ้าง เรื่องของคุณมนูน คุณพอแค่นี้เถอะค่ะ
ครู ผมจะบอกครูเอาไว้นะ ที่ครูยังอยู่รอดปลอดภัยในรัฐบุรี คนที่คุ้มกะลาหัวครู ก็คือคุณอำพันธ์ ส่วนไอ้นักสิทธิ์มันไม่ได้ช่วยอะไรคุณเลย ผมว่าครูกลับไปทำหน้าที่ครูที่โรงเรียนให้ดีจะดีกว่านะ สอดเรื่องคนอื่นให้มันมากนักเลย
ฉันรู้ดีค่ะ ว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ และฉันก็อยากจะบอกให้คุณรู้นะคะคุณศิวะ ว่านอกจากหน้าที่ของการเป็นครูแล้ว ฉันยังมีอีกหน้าที่หนึ่งค่ะ นั่นก็คือ หน้าที่ของประชาชน ที่ต้องคอยจับตาดู ไม่ให้คนเลวคนไหนๆมากอบโกยเอาผลประโยชน์ในเมืองรัฐบุรีได้ค่ะ